ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับบังเสือเช่นเคยนะครับก็ก็วันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะครับทุกคนรีวิวขาตั้งกล้องแล้วก็ที่หนีบกล้องนะครับทุกคนที่พี่สั่งมานะครับเขาก็เพิ่งมาส่งเมื่อตะกี้เลยนะครับ พี่ก็เลยเอามารีวิวนะครับทุกคน เนี่ยครับทุกคนเนี่ยอันนี้ที่หนีบกล้อง ขาตั้งกล้องครับทุกคน ก็เดี๋ยวพี่จะมาแกะที่หนีบกล้องให้ดูก่อนเลยนะครับทุกคน ก็ใช้ใช้มีดระวังระวังด้วยอ่าพี่ไม่ค่อย เอ้ยไม่ใช่พี่ไม่ค่อยดิ พี่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ ประมาณ เจ็ดแปดวันแล้วนะครับทุกคน นี่ครับที่หนีบกล้อง นี่ดูโอ้กลับด้าน นี่ครับทุกคนที่หนีบกล้อง อืม ดู เนี่ยที่หนีบกล้อง คือว่าพี่ไม่สั่งเป็น ที่มันเป็นสปริงนะครับทุกคนพี่สั่งที่มันเป็นหมุนอย่างเงี้ย เนี่ย หมุนอย่างเงี้ยครับทุกคนใช่เออ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวพี่จะมาแกะอีกอันหนึ่งเลยนะครับทุกคน เก็บก่อน วันนี้ใช้มีดด้วยอันเนี้ย
Nope.
นี่ครับทุกคนเอาเอาวะเอามาส่งละ นี่เอาว่ะกล่องดำด้วย เย้เอาว่ะเอาว่ะเนี่ยครับทุกคน เนี่ยเป็นไง เฟี้ยวปะล่ะ นี่ทุกคน เขาแถมที่หนีบกล้องมาให้ด้วย นี่นี่นี่เขาแถมที่หนีบกล้องนะฮะแต่พี่สั่งมาแล้วไงพี่ไม่ใช้เป็นสปริงครับทุกคน นี่ เวียว่าว่า เดี๋ยวมันแกะยังไงเนี้ย นี่ไง นี่ครับทุกคนขาตั้งกล้องมันยืดได้ด้วยอ่ะ ขอปรับตรงนี้หน่อย ไม่ไม่ไม่อยากให้มันเคลื่อนเยอะไง อ๋อไม่ใช่ปรับผิดปรับผิด ทุกคน มันก็จะมี ไอ้ตัวตรงตัวตรงนี้ก็จะใช้เป็นที่นี้ครับที่พี่สั่งมานะครับทุกคน ก็ดูเลยครับ ก็แกะให้ดูเมื่อกี้นี่แหละ เนี่ย เนี่ยมันจะมีรูหมุนตรงนี้ทุกคนแล้วก็จะหมุนใส่รูเนี้ยเออเกือบจิ้มตา เนี่ย จะหมุนให้ดูนะครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยว มันติดอะไรวะ นี่ครับทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วขาตั้งกล้องมันยืดได้ด้วยครับทุกคน เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่สั่งมาก็คือที่หนีบครับเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับขาตั้งกล้องก็ประมาณเก้าสิบกว่าบาทนะครับรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่วิธีการออกนะครับทุกคนก็เปิดนี่ครับ เปิดเปิดแล้วก็ยืดออกเลยนะครับ แล้วก็ มันจะมันจะยาวมายาวมากเลยครับทุกคน
Nope.
ก็ ไม่ไม่ยาวมากเท่าไหร่หรอกอืม
ปัง
ก็เปิดเปิดเปิดนะ นี่แล้วก็ยืดออก นี่ ยืดออกเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนแล้วก็ ปิด ครับไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ นี่ นี่ นี่ครับดึงออกแล้วก็ปิด ปิด ปิดนะครับทุกคนแล้วก็ยืดต่อไปเรื่อยๆมันมีอยู่สามขานะครับทุกคน แต่ขามันดูเหมือนเหมือนจะไม่แข็งแรงดูจะแข็งแรงก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยครับทุกคน เอ้าหลุดเฉย ขามันหลุดครับทุกคนขาหลุดแล้ว นี่ครับทุกคนมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแม่งขาหลุดเฉยเลยสั่งมาไม่ทันได้ทำอะไรเลย จะพังแล้ว เนี่ยเดี๋ยว ยืดออกนะครับทุกคน จะยืดออกประมาณนี้ อันนี้ก็ขึ้นไป วันนี้ลงมาข้างล่างนะครับทุกคน มันจะหาที่พังอย่างเดียวเลยว่ะทุกคน
ปัง
นี่แล้วก็หมุนใส่ มันจะได้ทรงนี้ โอเค คน มันจะประมาณนี้ อืม มันจะพังอย่างเดียวเลยว่ะ นี่จะได้ขาตั้งกล้องขึ้นมาอย่างนี้นะครับทุกคนเนี่ย อืม สาธิตวิธีการใช้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยว ทำไมมันเอียงไม่เท่ากันวะ มันขามันจะหักกับทุกคนขามันอ่อนอ่ะ อืม
Nope.
แต่พี่จะไม่ยืดสูงขนาดนี้นะครับทุกคนมันก็จะเอาลงอีก เอาไม่ลงว่ะ เนี่ยครับแล้วก็ลงอีก จะได้สูงประมาณนี้ ก็วิธีการใช้นะครับแล้วก็จะมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับทุกคน หมุนนี้ขึ้นก่อนแบบนึง เป็นไมค์ นี่ครับเอาเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วหมุนปิด นี่ครับก็จะได้ทรงนี้ครับ ตั้งปุ๊บมันจะอยู่อย่างนี้ครับ เนี่ยครับทุกคน เนี่ยพี่ก็ได้ละ มันก็จะมีที่ขาหมุนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็แบบให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยครับทุกคนขาขามันก็จะเป็น ที่รีวิวมาน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน ก็มันจะมีเพียงเท่านี้แหละครับทุกคน
Nope.
โอเคครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน